เปิดคำพูดเจ๊แมนต่อสายตรงถึงเจนนี่ทันที ก่อนปล่อยโฮร้องไห้ออกมา เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นดราม่าเดือดอย่างหนักเลยทีเดียว หลังเจ๊แมนได้ไปไลฟ์สดกับเจ้าของแบรนด์ดัง ก่อนที่เจ้าของแบรนด์จะถามว่ารู้จักเจนนี่ไหม ก่อนเจ๊แมนจะพูดที่เล่นที่จริงขำๆว่า ไม่ชอบเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แถมบอกว่าหิวแสง ก่อนจะยอมรับแบบติดตลกว่า เป็นคนไม่ชอบใครอยู่แล้วนั้น ขณะที่อยู่ฉัตรมงคล ออกมาโพสต์กลางเฟซบุ๊กว่า สมัยนี้การด่าคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน เพื่อเอาคอนเทนต์ มันกลายเป็นเรื่องน่าชื่นชมไปแล้วหรอครับ คนที่โดนด่าเขาไม่รู้สึกดี และไม่ตลกด้วยเลยสักนิดนะครับ เกลียดกันจริงเขาไม่พูดถึงกันครับ พูดจากใจเหมือนกัน และยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่า การกระทำและคำพูดโคตรจะน่าเกลียดเลยครับ ไม่เห็นตลกเลยสักนิด ด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้โพสต์ภาษาใต้ด้วยว่า 1 วันพันเรื่องราว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น น่าเห็นดูนี้ ขณะที่พี่สาวยิวเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่า เอาใจไปวางที่ควรวาง วางไว้ในที่ที่เราจะมีความสุข ซึ่งเจนนี่ก็ได้ตอบกลับว่าชอบดิ่งตอนดึก เฮ้อ ว่าจะไม่คิดแล้วค่ะ แต่วันนี้หลายเรื่องจริงๆ ล่าสุดเจ๊แมนไม่รอช้าต่อสายตรง ขณะที่เจนนี่กำลังไลฟ์สดขายของ พร้อมรับงานคู่กัน โดยสาวเจนนี่ก็ขอพักไลฟ์คู่ไปก่อน ถ้ารับเลยกลัวว่าจะโดนว่าทำคอนเทนต์ เลยต้องขอแสดงความบริสุทธิ์ใจ และหลังจากข่าวซาลง ยินดีรับงานแบบเดิม ไม่ติดที่จะไลฟ์กับเจ๊แมน และขอปรึกษาสามี ไม่เพียงแค่นั้น ในช่วงหนึ่งเจนนี่ถึงกับร้องไห้กลางไลฟ์พร้อมบอกว่าหนูมีดราม่าเยอะมากเลยพี่ พี่เข้าใจไหม ว่าพอพี่ไลฟ์กับพี่ตั๊ก คนก็เม้นว่าพี่ตั๊กหัวเราะหนูอะไรแบบนั้น มันก็ทำให้หนูคิดมากว่าไม่ชอบหนูทำเอาด้านเจ๊แมนรีบขอโทษ และยังบอกด้วยว่า พี่ไม่ได้ไม่ชอบใคร มันไม่ใช่คอนเทนต์เลย ที่พี่ตั๊กหัวเราะคือ หัวเราะพี่เอง ความจริงก็คือความจริง เธอเชื่อพี่ แล้วพี่จะปกป้องเธอเอง ขณะที่เจนนี่ก็บอกต่อว่า หนูไม่ได้โกรธไม่ได้ติดใจอะไร แต่คืนนั้นหนูแค่น้อยใจตกใจแล้วก็เสียใจ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ